สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับบัวนะคะ ที่จังหวัดแพร่นะเจ้า แพร่เจ้า อำเภอปงนะคะ อยู่ที่ คาเฟ่สุดฮิต Magic Mountain นะคะ สวยไหมสวยไหม เทือกเขาสลับซับซ้อน แล้วก็มีหมอกปกคลุมอยู่ นะคะ แซมๆอยู่ระหว่างเขาอ่ะ สวยมากๆเลยทีเดียว นี่ มีคนนั่งชิลด้วย เขานั่งชิลอีกแล้ว ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆ มาทีไรมานั่งตลอด นั่งชิล นั่งไม่ธรรมดา นั่งชิลด้วย โอ้โห ทุกที่ที่เขาไปจะต้องมีความชิลนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายคนนี้เลย ฟินฟิน อยากอยู่นานๆได้ไหม
อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะเจอกัน
อยู่ได้หรือเปล่า อากาศตอนนี้นะก็แบบว่าสัก10กว่ากลางๆอ่ะ 10กลางๆ 17มั้ง ไม่ได้หนาวมากนะ ไม่ได้หนาวมากแต่ดูใส่เสื้อ อย่างหนา เมื่อคืนนะคะ ก็เหมือนเป็นที่แบบหลุมกระทะ มันก็จะไม่มีลมอ่ะ แต่มันมีความเย็นนะ แต่มันก็จะไม่หนาวมากเท่าไหร่
เขาบอกว่าปิดทุกวันอังคารนะครับ
เราพักที่ภูลังกา บ้านสวนนะคะ เขาจะให้บัตรเข้ามาที่นี่ฟรี นี่เรามากัน100กว่ากิโลนะ แล้วก็มาเจอภาพนี้ ปึ้ง ปิดบริการ แต่ก็ยังดีอะมีแหลมๆให้เรามุมนี้นะคะ ที่ยังถ่ายได้ ไปดูความฟินกับคนนี้อีกคนนึงนะคะ
คนนี้อีกคนหนึ่ง
ตัวนี้อีกตัวไม่ใช่ ฮัลโหล
เฮ้ยมีคนแล้วเหรอ
ฮัลโหลยู
แพ้ภูเขา
ฮัลโหล
ตื่นยัง เฮ้ย
นี่เมื่อกี้เราคุยกันนะ
เนี่ยแม่งยิง
เฮ้ย กำลังทรงตัว
เมื่อ
กำลังทรงตัว
กี้ยังเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ 10 โมงเช้าก็พี่ไม่เคย
อันไหน ดู แหม
ปล่อยโอมยาว
มันตัวมันอ้วน มันปุกปุยอ่ะ มันปุกปุยมากเลยอ่ะ ตัวมันใหญ่หมาเหนือมันจะเหมือนดูมีกล้ามใหญ่ตัวใหญ่อะ เหมือนหมีอะ
มีต้นสน
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่อยู่ติดกัน
อ่า
ชื่อร้านอะไรนะ อะไรกลางหมอก
เวท 1148
อ่ะ
บ้านโน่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 น
<laughs> โน่นรูทอะไร114มี8ด้วย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นต่อ แล้วก็วาร์ปมาที่รูท1148บ้านทะเลหมอก เราจะมากินกาแฟสดกันตรงนี้นะคะ อ้าว เธอมาตรงนี้อีกแล้ว เธอถูกไปทุกที่เลยนะ ตลอดเลยอ่ะ อยู่ดีๆก็โผล่มา ตลอดตลอด ฮักนะภูไม่มีนอนหนูอ่ะ แมว ฮักภูลังกา ฮักยูหรือฮักภูลังกาจ๊ะ ภูลังกานะคะ ถ้ามาจากตัวเมืองอ่ะก็ประมาณสัก100กว่ากิโลนะ ไปกลับก็200กิโล ใช้เวลาระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมงจากเมืองนะ จาก ตีนเขาว่าง่ายๆ ก็ ผ่าน แล้วก็แวะมาซะหน่อย ชิลสวย อย่างกับในรีวิวเลยนะคะ ในรีวิวเลยอ่ะแบบมัน เมื่อคืนก็แบบแอบผิดหวังเล็กน้อยว่าไม่มีหมอก ก็คือดันด้นมาตั้งไกลอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็สมหวังดั่งใจหมายนะคะ กับภูลังกา วันนี้กับอีกหนึ่งคืนนะคะ ที่ ภูลังกา จังหวัดพะเยาเจ้า ไม่ใช่แป้นะเจ้า ไม่ใช่แป้ บอกแป้นะเจ้าบ่ใจเจ้า อันนี้พะเยาเจ้า วันนี้คืนที่2นะคะ กับภูลังกา กับรีสอร์ทชื่อว่า ภูกลางหมอก ภูกลางหมก หมอกหาย ออ่างหาย กับวิวแบบนี้เลยนะคะ อ๋อ สวยงามมากๆ มีเทอเรสนะ มีระเบียงกว้างขวางมาก นะ นอนข้างนอกได้เลยอ่ะ คือไม่ต้องนอนข้างใน ถ้าแบบว่า ข้างในไม่พอเข้าไปนอนข้างนอก ตอนเช้าก็ตื่นมาเห็นหมอกเลยนะคะ ภูกลางหมอก กลางหมอกจริงๆนะคะ วันนี้เราก็จากที่แพลนจะลงไปที่ตัวเมืองแล้วก็ไม่ได้ไป เนื่องจากว่าลมเย็นชิล ดึงเราไว้ อยู่ที่เดิมตั้งแต่เอาออกตั้งแต่ 11 โมง เที่ยงบ่าย 2 โมง 3 โมง จนต้องมาแปะอยู่ที่เดิมนะคะ ที่ภูลังกานี่เอง ลมเย็นๆชิลๆเอื่อยๆนะคะ กับอากาศดีๆ ในหน้าหนาวนะคะ ที่ประเทศไทยของเรานี่แหละ นะคะ ประเทศนี้มีดีเยอะเลยแหละนะคะ ใครอยาก มาท่องโลกกว้างกับในประเทศไทยนะคะ แบบบัวนะคะ ไม่ต้องไปถึงเมืองนอกก็มาตามรอยบัวได้ที่จังหวัดพะเยานะคะ เตียงนะคะที่นี่จากที่ไปเทสแล้วก็คือนุ่ม ไม่มากแต่นุ่มกว่าที่อื่นนอนได้ที่พักนะคะ วิวหลักล้านแบบนี้ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้บัวไปก่อนนะคะ บัวพาเที่ยวไปก่อนนะ วันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ที่ภูลังกาจังหวัดพะเยาเจ้า พะเยา